สนับสนุนโดย ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับกสทช.เรียก OPPO-Realme แจ้งปมติดตั้งแอปเงินกู้ในโทรศัพท์ยอมรับติดตั้งมากับตัวเครื่องตั้งแต่ออกจากโรงงานอ้างเพื่ออำนวยความสะดวกผู้บริโภคทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆยอมรับไม่ได้ขอใบอนุญาตให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลทางดิจิทัลกับแบงก์ชาติเบื้องต้นแก้ปัญหาเร่งด่วนสั่งห้าม2ยี่ห้อขายโทรศัพท์รุ่นที่ติดตั้งแอปดังกล่าว โดยแอปสินเชื่อความสุขเจ้าของเครื่องลบได้เองส่วนแอป FinEasy ต้องให้บริษัทแม่ที่จีนอัปเดตซอฟต์แวร์เปิดให้ผู้ใช้งานลบแอปด้วยตนเองซึ่งต้องใช้เวลาเป็นเดือนด้านสำนักงาน PDPC สั่ง2บริษัทภายใน 16 มกราคมนี้ต้องส่งข้อมูลใครเป็นเจ้าของแอปละเมิดข้อมูลส่วนตัวของผู้บริโภคหรือไม่ หากพบกระทำความผิดต้องรับโทษทั้งแพ่งและอาญา วันนี้เตรียมหารือแบงก์ชาติหาช่องทางเอาผิดตามกฎหมาย ขณะที่รัฐมนตรีจิราพรสั่งสคบเรียก Oppo และ Realme ชี้แจงวันนี้ เปิดใจผู้เสียหายหลงเชื่อกู้เงินผ่านแอปสินเชื่อความสุขที่ติดตั้งมาในโทรศัพท์ Oppo เผยมีลิงก์ข้อความส่งมาชักชวนให้กู้เงินออนไลน์จึงตัดสินใจดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งกรอกข้อมูลส่วนตัวอนุญาตให้เข้าถึงรายชื่อเพื่อนในมือถือและสมัครสมาชิกแอปก่อนจะพบรายชื่อบริษัทให้กู้เงินออนไลน์จำนวนมากผู้เสียหายกู้บริษัทละ 10,000 บาทแต่ว่าได้รับเงินจริงแค่ 6,000 กว่าบาทเพราะถูกหักดอกเบี้ยสูง 250-300% หลังกู้มา 5-6 วันก็โทรตามทวงหนี้จนต้องกู้เงินบริษัทอื่นๆในแอปเพื่อโปะหนี้กลายเป็นดินพอกหางหมูวงเงินรวมกว่า 700,000 บาทจากที่เริ่มกู้ครั้งแรก 50,000 บาทสุดท้ายโดนตามทวงหนี้ก่อกวนสารพัดวิธีโทรประจานกับเพื่อนญาติคนรู้จักที่มีรายชื่อในโทรศัพท์จนเกิดคลิปสั้นฆ่าตัวตายสุดท้ายครอบครัวช่วยปิดหนี้ให้ เปิดภาพนาทีระทึกเรือใบคาตามารันพานักท่องเที่ยวจีนจากเกาะราชาใหญ่ไปเกาะเฮแต่กระจกหน้าต่างขวาหลุด คลื่นซัดน้ำเข้าเรือทำให้เรือเอียงและอับปางกลางทะเลอันดามัน นักท่องเที่ยวพร้อมมัคคุเทศก์และลูกเรือรวม 38 ชีวิตลอยคอกลางทะเลโชคดีทุกคนใส่เสื้อชูชีพ เรือที่อยู่ใกล้เคียงช่วยเหลือพากลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยมีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บมีแผลถลอกเล็กน้อย ด้านสำนักงานเจ้าท่าสาขาภูเก็ตตรวจสอบมีใบอนุญาตเรือถูกต้องเตรียมสอบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง ชายแดนใต้ยังเดือดคนร้ายก่อเหตุจักรยานยนต์บอมข้างโรงพักเมืองปัตตานีช่วงเช้าตรู่ขณะเจ้าหน้าที่ปล่อยแถวปฏิบัติหน้าที่ ทำอส.เจ็บเล็กน้อย 6 นายอาคารสถานที่เสียหายจำนวนมากตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบคนร้ายสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า ขี่รถจักรยานยนต์ประกอบระเบิดมาจอดในซอยใกล้โรงพักก่อนหนีขึ้นรถของพวกเดียวกันที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงหลบหนีไป เจอเบาะแสรถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถที่แจ้งหายตั้งแต่ปีที่แล้ว ล่าสุดรู้ตัวกลุ่มคนร้ายแล้วเจ้าหน้าที่เร่งไล่ล่าเชื่อสร้างสถานการณ์รุนแรงหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่ในช่วงโยกย้ายตำรวจ ด้านผู้การภาค 9 สั่งเพิ่มมาตรการความปลอดภัยคุมเข้มตลอด 24 ชั่วโมงเตรียมรับนายกและคณะที่จะมาปฏิบัติภารกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงเดือนมกราคมนี้ เจอแล้วสาวชาวจีนวัย 21 ปีหายตัวปริศนาหลังเดินทางมาไทยกับเพื่อนสาวชาวจีนที่รู้จักกันไม่ถึงเดือนผ่านโซเชียลตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก่อนจะมีรถตู้พาไปส่งโรงแรมย่านลาดกระบังจากนั้นหายตัวไปล่าสุดตำรวจไทยช่วยเหลือได้พบสองสาวถูกหลอกข้ามชายแดนไปประเทศเพื่อนบ้านที่เดียวกับนักแสดงหนุ่มซิงซิง พ่อโรขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือขณะนี้ลูกสาวเดินทางกลับประเทศจีนโดยปลอดภัยแล้ว ศาลอุทธรณ์พิพากษาคดีพี่เตี้ยมช.สั่งจำคุก10ตำรวจโท16 เดือนไม่รอลงอาญาฐานทารุณกรรมสัตว์และลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะหลังพาสุนัขออกไปนั่งรถเล่นแต่เกิดอุบัติเหตุรถทับตายแล้วนำซากไปทิ้ง พร้อมกับให้ชดใช้ค่าเสียหายแก่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในฐานะเจ้าของพี่เตี้ยเป็นเงิน 100,000 บาท มูลนิธิ Watchdog Thailand ชี้คดีนี้จะเป็นกรณีตัวอย่างในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อคุ้มครองสัตว์ ปปง.แจ้งความเอาผิดบิ๊กโจ๊กและภรรยาฐานร่วมกันฟอกเงินหลังพบโอนเงินจากบัญชีม้าที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์จ่ายค่างวดเบี้ยประกันชีวิต 1.7 ล้านและเวียนคืนกรมธรรม์โอนเงินออกและถอนเงินสดไปเหลือเพียง 400,000 บาทก่อนโดนอายัดทรัพย์สินขณะที่มีกระแสข่าวบิ๊กโจ๊กและภรรยาจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อคืนนี้สุดท้ายไร้เงาไม่ปรากฏตัว ร้อยเวรและพนักงานสอบสวนรอเกอร์ ด้านผู้กำกับสน.บางรักเผยเบื้องต้นได้รับการประสานงานว่าทั้งสองจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแต่ยังไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนหลังพบพนักงานสอบสวนแล้วจะแจ้งข้อหาและปล่อยตัวกลับโดยไม่ควบคุมตัวไว้ก่อนสรุปสำนวนคดีและส่งฟ้องอัยการต่อไป
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะ ดูการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้กันค่ะ ที่ที่ประชุมเห็นชอบหลักการร่างกฎหมาย Entertainment Complex แล้วนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และงัดธุรกิจใต้ดินให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าที่ประชุมเห็นชอบหลักการร่างพระราชบัญญัติ การประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ และให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มการท่องเที่ยวในประเทศ ส่งเสริมการลงทุนในประเทศ และแก้ปัญหาการพนันที่ผิดกฎหมายในปัจจุบันทำให้เกิดผลดีในอนาคตในภาพรวม เป็นหนึ่งในการสนับสนุนการท่องเที่ยวยั่งยืนตามที่เคยแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไป โดยหลังจากนี้ค่ะคณะกรรมการกฤษฎีกาจะนำไปปรับอีกครั้งก่อนนำเข้าครม.เพื่อให้ความเห็นชอบส่งเข้าสู่การพิจารณาของสภาต่อไป นักข่าวเมื่อวานนี้ก็ถามนะคะว่าเป้าหมายจะเป็นปีนี้เลยหรือไม่ นายกก็บอกว่าก็พยายามเร่ง แต่กระบวนการต่างๆจะผ่านอย่างไร ถ้าเกิดเร็วก็ดี เพราะเมื่อมี Entertainment Complex เข้ามา ก็จะทำให้ GDP โตขึ้น และจะเกิดผลดีต่อประเทศในอนาคต เมื่อถามต่อเกี่ยวกับข้อกังวลเรื่องมาเฟียค่ะ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าต้องอยู่กับความเป็นจริง ทุกวันนี้มีการพนันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจะเป็นการแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลทำอะไรที่อยู่นอกกฎหมายทำให้กฎหมายครอบคลุมชัดเจน ชีวิตประชาชนปลอดภัย และเงินที่ได้ก็เป็นภาษีเข้าประเทศอีกค่ะ
ครม.ก็ได้อนุมัติหลักการร่างพรบนะคะการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex ค่ะและให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาเพื่อที่จะเพิ่มการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนในประเทศตลอดจนแก้ปัญหาของเรื่องของการพนันที่ผิดกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะเราต้อง realistic นิดนึงเนาะต้องอยู่บนความจริงนิดนึงว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของการที่โดนผู้มีอิทธิพล ทำอะไรที่มันอยู่นอกกฎหมายกฎหมายมีระบุชัดเจนก็จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็แถมเงินที่ได้ก็เป็น tax ของประเทศก็ได้กันอีก
ด้านคุณปกรณ์ นิลประพันธ์ค่ะเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาก็พูดถึงกระแสข่าวว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาขวางร่างกฎหมาย Entertainment Complex นะคะโดยยืนยันว่าไม่ใช่ไม่เห็นด้วยแต่หลักในการทำกฎหมายของรัฐบาลจะต้องยึดนโยบายของรัฐบาลเป็นหลักแต่กฎหมายที่กระทรวงการคลังร่างขึ้นพูดถึงเฉพาะเรื่องของ Entertainment Complex และการแก้ไขปัญหาการพนันจึงแคบกว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องการจึงเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีขอให้เอาให้ชัดก่อนพร้อมกับยืนยันนะคะว่าไม่ได้กระโดดขวางเหมือนที่สื่อบางสื่อสำนักพาดหัวไว้แล้วก็ถามสื่อด้วยว่าจะย้ายผมหรือครับ แล้วก็ย้ำนะคะว่าถ้าหลักการและเป้าหมายชัดเจนก็เดินหน้าได้ไม่มีประเด็นอะไรไปพาดหัวกันเสียจนตนจะถูกย้ายออกจากเก้าอี้แล้ว
ข้อสังเกตของกฤษฎีกาก็คือว่านโยบายของรัฐบาลกว้างกว่าคือ man-made destination ถ้าเป็น man-made destination เขียนให้มันกว้างกว่าให้ครอบคลุมไหม ไม่งั้นร่างไม่ถูก เพราะกระบวนการกลไกมาตรการมันจะต่างกันนะ ถูกไหม ถ้าเป็น man-made destination เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับรีสอร์ทขนาดใหญ่ มีที่พักสำหรับครอบครัว การพนันเนี่ยนิดนึง ถ้ามุ่งหวังอย่างนั้นจริงๆเนี่ย มันต้องขยายขอบของกฎหมายให้ครอบคลุมไหม ไม่ได้กระโดดขวางนะครับ ใครไปพาดหัวจะย้ายผมเหรอครับ
ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ก่อนหน้านี้มีรูปแบบว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับ Entertainment Complex แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้คุณอนุทินเนี่ยก็บอกว่าตามหลักการแบบนี้ไม่มีปัญหาครับทางคุณอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความเห็นของกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวต่อร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex บอกว่าในหลักการนั้นไม่มีปัญหาครับแต่ว่าให้ดูเรื่องของกฎหมายต่างๆว่าจะบริหารจัดการอย่างไร โดยทางกระทรวงมหาดไทยได้ทำความเห็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นซึ่งในการพิจารณาคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ต้องรวบรวมข้อมูลและความเห็นของหน่วยงานต่างๆเพื่อไปพิจารณา คุณอนุทินบอกว่าเราไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าโดยหลักการเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการลงทุนแต่เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่จะต้องควบคุมต่างๆกระทรวงมหาดไทยก็มีความเห็นว่าควรเป็นอย่างไรซึ่งเรื่องนี้ก็ควรให้หน่วยงานเจ้าภาพแถลงข่าวครับโดยคุณอนุทินบอกว่าตนนั้นต้องรีบกลับจากต่างจังหวัดเพื่อเข้าร่วมประชุมเพราะเป็นกฎหมายที่สำคัญและกระทรวงมหาดไทยก็เป็นผู้รับผิดชอบพรบการพนันจึงต้องเข้ามาให้ข้อมูลกับครม.ซึ่งก่อนหน้านี้นายอนุทินนั้นได้แจ้งลาประชุมไว้ครับ
ผมก็ต้องรีบกลับมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาร่วมพิจารณา ก็มันเป็นกฎหมายที่สำคัญ เราไม่ได้บอกว่าเราไม่เห็นด้วย แต่เราก็บอกว่า ในหลักการเนี่ยโอเคเพื่อเรื่องเศรษฐกิจเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวเรื่องการลงทุนเราไม่มีประเด็นนะแต่ว่าในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่ใช้ ควบคุมต่างๆทางกระทรวงมหาดไทยก็เสนอความเห็นว่าโอเคมันควรจะเป็นอย่างไรเข้าไป
ซึ่งคุณอนุทินนะครับก็ยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมย้ำบอกว่ากระทรวงมหาดไทยเห็นด้วยในหลักการซึ่งได้แนบความเห็นของส่วนราชการเข้าไปในที่ประชุมครม.แล้วครับความเห็นต่างๆก็ส่งไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ยกร่างใหม่ขึ้นมาหากกฤษฎีกาแก้ไขแล้วจะต้องส่งกลับมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งและตนก็ได้เรียนต่อนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าหากกฤษฎีกาแก้ไขแล้วสามารถส่งไปสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาได้ทันทีครับ
ในขณะที่คุณทักษิณชินวัตรค่ะก็ยังคงเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็ไปขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์นะคะช่วงหนึ่งก็มีการย้ำเรื่อง Entertainment Complex ค่ะว่าจะเกิดขึ้นแน่ในยุครัฐบาลแพทองธารเมื่อวานนี้คุณทักษิณค่ะอดีตนายกรัฐมนตรีร่วมงาน Dinner Talk จัดโดยหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะคะซึ่งบรรยากาศในงานเมื่อคืนนี้ก็มีทั้งครม.ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจแล้วก็บรรดาเจ้าสัวรวมถึงผู้บริหารภาคธุรกิจร่วมงานกันคับคั่งค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคนในครอบครัวนะคะอาทิคุณปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของนายกรัฐมนตรีมีคุณพินทองทาชินวัตร พี่สาวของนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วยโดยที่คุณทักษิณก็ได้ขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ช่วงหนึ่งก็พูดถึง Entertainment Complex ที่ครม.รับหลักการและจะต้องนำกฎหมายเข้าสภาค่ะก็บอกว่าตรงนี้จะมีเงินทุนประมาณ 500,000 ล้านซึ่งมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นแน่ในช่วง 2 ปีของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ใหญ่ๆที่มาลงทุนเยอะๆเนี่ย ก็จะพยายามจูงใจให้เขาเข้าตลาดเรา เช่น Entertainment Complex ซึ่งครม.เพิ่งรับหลักการในวันนี้ ตรงนี้จะมีการลงทุนประมาณ 500,000 ล้านบาท ท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากเราทำเรื่องของ Entertainment Complex เราก็ต้องคิดว่าเราจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆอย่างไร โดยเฉพาะยิ่งในต่างจังหวัด เพื่อให้การท่องเที่ยวได้กระจายตัวไปทั่วประเทศ ผมก็คงมีเวลาทำงานช่วยประเทศชาติได้อีก 20 ปีมั้ง แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ แต่ว่าก็จะช่วยเต็มที่เท่าที่ทำได้ เพราะว่าวันนี้มันจำเป็นต้อง turn around ประเทศไทย
นอกจากนี้ค่ะคุณทักษิณก็ยังพูดถึงการนำพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินเพื่อเก็บภาษีรวมถึงทิศทางเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นตัวเลขค่าไฟ3บาท70 สตางค์ต่อหน่วยที่มั่นใจว่าทำได้แล้วก็ฝากว่าจากนี้อยากเห็นหน่วยงานด้านเศรษฐกิจ3เสาหลักของประเทศมาพูดคุยกันด้วยความร่วมมือจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ให้เรามีความสามัคคีกันในบ้านเมือง โดยเฉพาะยิ่งนี่นะ ทางเศรษฐกิจเนี่ย ผมยังอยากเห็นอะไรนะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสำนักสภาพัฒน์แล้วก็สำนักเศรษฐกิจของแบงก์ชาติ ซึ่งเป็น3เสาหลักของเศรษฐกิจได้นั่งคุยกันบ้าง แต่วันนี้แบงก์ชาติไม่ยอมคุยกับใครเลย สงสัยอยู่อีกประเทศหนึ่ง ผมอยากให้เศรษฐกิจมันมีการพูดคุยกัน แล้วเราหาทางผลักดันเศรษฐกิจประเทศไทยให้โตด้วยกัน
ขณะที่ช่วงเดินทางกลับค่ะผู้สื่อข่าวก็สอบถามคุณทักษิณกรณีผลโพลที่ระบุว่าการที่คุณทักษิณหาเสียงที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายไม่มีผลต่อการเลือกนายกอบจ.และสสพรรคเพื่อไทยโดยที่คุณทักษิณอุทานนะคะว่ามั่วก่อนจะบอกว่าไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้ผลโพลของผมถึงตรงข้าม
จริงเหรอ โพลเรามันตรงข้ามเลยนะ เราไม่รู้ว่าทำไมถึงเดี๋ยวนี้ทำไมโพลมันตรงข้ามกันเพราะโพลเนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ไทยรักไทยอ่ะ จนเดี๋ยวนี้แต่ทำไมโพลนี่ได้ออกมาเที่ยวนี้ตรงข้ามและเจาะจงเลยเกินเจาะจงมากเลยเนี่ย สบายมากเลยเพราะว่าผมเป็นอาจารย์สอน Research Methodology มาก่อนเพราะฉะนั้นผมรู้อะไรตรงนี้ สบายสบาย
ส่วนกรณีที่คุณทักษิณรักษาตัวที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของทางปปช.นะครับเมื่อวานนี้ครับทางรัฐมนตรียุติธรรมก็แนะบอกว่าให้โรงพยาบาลตำรวจควรจะส่งเวชระเบียนการรักษาให้ปปช.เพื่อความโปร่งใสครับ ทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพูดถึงกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมบุกไปทวงเวชระเบียนรักษาคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็เห็นว่าถ้าเกิดมีการตั้งเรื่องตรวจสอบโดยคณะกรรมการปปช.หน่วยงานต่างๆต้องให้ข้อมูลซึ่งกรมราชทัณฑ์พร้อมให้ความร่วมมือเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและส่วนตัวก็คิดว่าทางโรงพยาบาลตำรวจก็ต้องทำเช่นกันก็บอกว่าถ้าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายควรจะส่งให้ปปช.พิจารณาครับ
ส่วนของราชทัณฑ์ได้บอกว่าเราให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการปปช.คือเป็นเรื่องที่เราควรจะให้ข้อมูลให้ครบ เพื่อจะได้เกิดความโปร่งใสก็ถูกต้องคือราชทัณฑ์ก็จะส่งนะ
พี่ทวีอันที่เขาส่ง 120 วันมาให้ทางกระทรวงเนี่ย อันนี้เราสามารถส่งให้เขาให้ปปชได้ไหมทาง
ถ้าขอมาก็ทางอธิบดีเขาก็ต้องพิจารณาในหลักการเชื่อว่าตอนนี้โรงพยาบาลตำรวจก็ต้องส่งให้นะก็ คงจะไปดู